ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับพ่อผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดในใจนะครับ มาในช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่มาน้องนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ กานะครับกาเขานาโยนนะครับน่านหาเก้าเบอร์สิบแปดเตี้ยหอมต้านทานโรคนะครับ ตาซิโต้นะครับ มื้อนี้ก็ได้เกือบเกือบสิบมือแล้วครับ หาหกมือแล้วครับ ว่ามันเป็นจังไดเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปชมกันเลยนะครับ แล้วก็สิพาไปเบิ่งเขานะครับ ที่โยนเมื่อวานนี้นะครับ โยนเสร็จแล้วมันเป็นจังไดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับ นี่นะครับ พี่น้อง สำหรับก้าที่เขาเฮ็ดไว้นะครับ น่านหาเก้าเบอร์สิบแปด อันนี้ก็ได้หลายมือแล้วนะครับนี่ครับ เริ่มเขียวขึ้นเบิดแล้วเห็นบ่ เลี้ยงไรซ่าอยู่นี่อยู่นี่มีทั้งเบิดนะครับ หกร้อยนะครับ หกร้อย แปดสิบกว่าถาดนะครับ มีหกร้อย แปดสิบสองถาดนะครับ อยู่นี่ครับนี่ครับ คุณหนูมันลาวีเห็นไหมครับ หนูกัดกินนะครับปกไว้บันได นกหนูก็ยังมา ล้างควันนะครับ นี่ครับสำหรับเขานานหาเก้าเบอร์สิบแปดของเรานะครับ เดี๋ยวสิลงอีกอยู่นะครับพูดหมองนั่นครับพื้นที่ว่างแล้วนะครับ สิลงอีกหนึ่งกระสอบนะครับกับประมาณสองร้อยกว่าถาดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับไปเบิ้ง สำหรับเขาที่เขาที่โยนโยนแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับ โยนแล้วปุ๊บฝนก็ตกมาปั๊บนะครับ เบิ้งเห็นไหมครับ สิโยนแล้ววานนี้อันนี้ก็เป็นน่านหาเก้าเบอร์สิบแปดคือกันนะครับ นี่ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ้งนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โยนแล้ว โยนแล้วมันก็สิยังหากลงนะครับ แล้วก็สิติดนะครับ นี่ครับพุ่น ทางพุ่นก็วานกากซานะครับกำจัดหอยเซอรี่นะครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ โยนแล้วแล้วมันก็ตั้งต้นตั้งของสินะครับ พอดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ ฝนกะ ทางหนองคายนะครับ กะ เริ่ม ที่ทิมช่วงนะครับ ให้พี่ให้น้องได้ ว่านเข่านะครับ หรือว่าโยนเข่านะครับ เพราะว่าทิมช่วงไปตั้งแต่วันที่อ่าเสาหานะครับ ถึงวันที่สามมิถุนายนนะครับกสิมีตกแน่ปลาปลายแต่ว่าพอแห้งนะครับ นี่ครับพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ มื่อนี้ก็ไปโยนมาแล้วนะครับ อีกน้าหนึ่งนะครับ ของปาแหนเป็นน่านหาเก้าเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ อันนี้เบอร์สิบแปดนะครับ เห็นไหมครับ โยนเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ รถประจำตำแหน่งผมนะครับ อันนี้เอลออนนะครับ มาของเต้เอลออนนะครับ ถิ่มไปกลางนาเลยไม่มีผู้ใดรักนะครับ นี่ครับ โยนแล้วเมื่อวานนี้เห็นบ่ แก้วเลยนะครับ ระดับน้ำได้นะครับ ระยะความทีความห่างก็โอเคนะครับ พอดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ใส่อยู่ที่แปดสิบแปดสิบห้าถาดนะครับตอนหนึ่งไร่นะครับ นี่ครับ ทุน บรรยากาศนะครับ เห็นปะครับ นี่คือนาโยนนะครับ นี่ครับ มันล่มจังซี่ก็สร้างมันนะครับ นี่เห็นปะ มันล่มจังซี่ก็สร้างมัน เดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นเองนะครับ บ่เกินสามสี่มือเดี๋ยวมันก็สิลุกตั้งขึ้นมาจังซี่นะครับ เห็นปะ เดี๋ยวมันลุกขึ้นเอง อัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปตกใจนะครับ มันสินอนท่าใดก็ยานะครับ ขอให้หากมันติดน้ำพอนะครับ นี่ครับ นี่ นาโยนนะครับ แปลงนี้ก็มีสี่ไร่นะครับ แปลงนี้ผมยังไม่ทันได้ ยำนะครับ เพราะว่ากล้ายังน้อยอยู่อยู่เทิงพุ่นครับกล้าเพิ่งได้ แปดมือเก้ามือนะครับ อยู่ที่สิบสองมือสิโยนง่ายที่สุดนะครับ พี่น้อง กล้าอายุสิบสองมือนี่โยนง่ายที่สุดนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ เสียงเขียดตนาห้องแอบแอบอับอับอยู่นะครับ นี่ นี่ครับ ผมก็สิได้มา ไถซ่อนคันนะครับ ซ่อนคันแล้วก็สิว่าว่าสิบ่ไถคนนะครับ ว่าเสียอีขบยำรถนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ หมักเฟืองเห็นบ่พี่น้องเปื่อยดีปะยังพุ่นนะ เปื่อยอีหลีนะครับ นี่ น้าบ่ได้เผาต่อเฟืองต่อสังเลยนะครับ นี่ครับ ลองเบิ่งนะครับ ปีแรกที่บ่ได้เผานะครับ ไถกะบ่ยากบันไดครับก็พอได้อยู่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรได้เด้อครับ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมนะครับนำคลิปดีๆนำสาระดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ จังใดกะมื้อนี้กะ สิเข้าไปก่อนครับ ตะเว้นก็รับฟ้าแล้วครับนี่ครับ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ